สวัสดีค่ะ หนูชื่อปริมนะคะ วันนี้หนูอยากจะมาเป็นคำพยานของพระเจ้าค่ะ ก็คือช่วงเดือนที่ผ่านมาค่ะ หนูก็ได้มีแข่งว่ายน้ำค่ะ แล้วก็ก่อนที่หนูจะแข่งว่ายน้ำค่ะ ก็จะมีคัดตัวก่อนค่ะ ตอนคัดตัวค่ะ ก็ที่ทุกคนเขาต้องคัดตัวกันค่ะ แต่ว่าหนูก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ว่าตอนที่หนูต้องคัดตัวค่ะ เขาก็ให้หนูผ่านได้เลยแบบว่าไม่ต้องคัดนะคะ แล้วก็พอต่อมาค่ะ พอตอนถึงวันซ้อมค่ะ หนูก็มีเวลาซ้อมที่น้อยมากๆค่ะ ก็หนูซ้อมไปแค่2รอบก่อนที่จะแข่งจริงค่ะ แล้วพอตอนที่แข่งจริงอะค่ะ หนูก็ลงแข่งไป2รายการค่ะ รายการแรกที่หนูแข่งอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด5ทีมที่แข่งด้วยกันค่ะ แล้วก็ทีมแรกเขาก็เป็นนักกีฬาทีมชาติค่ะ ทีมที่2ก็เป็นนักกีฬาของสโมสรค่ะ ส่วนอีก2ทีมก็เป็นนักกีฬาของโรงเรียนค่ะ แต่ว่าหนูก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาโรงเรียนหรือว่าเป็นนักกีฬาอะไรเลยค่ะ แต่ว่าพระเจ้าก็อวยพรหนูให้พอถึงผลแข่งออกมาค่ะ หนูก็ได้ที่3ค่ะ แล้วก็พอรายการที่2ค่ะ ที่หนูแข่งอีกค่ะ ก็มี5ทีมเหมือนกัน แต่ว่าก่อนที่จะถึงตอนที่แข่งอะค่ะ เขาก็จะมีเรียกรวมก่อนค่ะ เพื่อที่จะจัดคิวให้ค่ะ แล้วก็พอตอนที่เขาเรียกรวมอะค่ะ ก็ไม่มีใครมาเลยค่ะ มีแค่หนูมาคนเดียว เขาก็เลยคุยกันว่าอีก4ทีมที่เหลือไปไหน แล้วเขาก็มาดูในรายชื่อค่ะ ก็ปรากฏว่าในรายชื่อก็มีแค่หนูลงคนเดียวค่ะในรายการนั้น แล้วก็อีก4ทีมที่เหลือก็ไม่มีใครลงเลยค่ะ เขาก็เลยไปคุยกันนะคะว่าทำไมถึงไม่มีใครลงเลย เขาก็เลยบอกว่ามันมีชื่อของรายการนี้ด้วยเหรอ เพราะว่าที่เขาดูในใบสมัครอะค่ะ ก็คือมันไม่มีชื่อของรายการนี้ แต่ว่าพอเขาย้อนกลับไปดูในใบสมัครอะค่ะ มันก็มีชื่อของรายการนี้อยู่จริงๆค่ะ แล้วก็ทำให้ไม่มีใครลงในรายการนี้ แล้วก็มีแค่หนูลงคนเดียวค่ะ และพระเจ้าก็ทำให้หนูได้รางวัลได้ที่1มาค่ะ แล้วก็ได้ถ้วยรางวัล แล้วก็ได้เหรียญทองมาด้วยค่ะ หนูก็อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะ แล้วก็ในรางวัลที่หนูได้มาค่ะ ก็เป็นพระเจ้าให้มาหมดเลยค่ะ เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ผมอยากจะหนุนใจผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าให้มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ อยากหนุนใจถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนบาปเคยทำผิดพลาดมาในอดีตและอยากต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านกลับใจและยอมมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกขอมอบชีวิตของลูก ให้แก่พระองค์ กลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกจะเดินตามพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก จัดสรรหาปกป้อง นำทางลูกด้วย ช่วยลูกให้เติบโต ในทางของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะพบโบสถ์ที่ดี ไปนมัสการพระเจ้าไปรับใช้พระเจ้าเติบโตในทางของพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรครับ